Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาติดตามข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับวันนี้เรามาดูข่าวดีๆที่เกิดขึ้นกับหลายๆเหรียญกันเนาะไม่ว่าจะเป็นนะครับเจ้า Bitcoin เจ้า XRP เจ้า Nairo อะไรพวกนี้นะครับที่มีข่าวดีเข้ามาแล้วก็เจ้าตัว Nairo เองเนี่ยก็ยังคงบวกอยู่เช่นเคยนะเขาเป็นเหรียญมีมใหม่เนาะที่เพิ่งเข้า Binance ไปพร้อมๆกับตัว Baby Doge แล้วก็เจ้าตัว Turbo นะครับก็คือพวกนี้ยังบวกอยู่นะแต่เดี๋ยวเรานะครับไปติดตามข่าวสารในส่วนของตัวโลกคริปโตอื่นกันบ้างนะครับแต่ว่านะครับก่อนที่ผมจะไปถึงข่าวอื่นเนาะผมขอแวะพามาดูในส่วนของตัวลูน่าเนาะเพราะว่าใกล้ถึงเวลาแล้วนะครับที่จะมีการเผาเนาะตอนนี้ TFL ก็ได้เริ่มทดสอบระบบการเผาตัว Luna Classic Ustc นะครับทั้งหมดของตัว TFL นะไปยังกระเป๋าจำนวนเงินจำนวนหนึ่งนะอันนี้คือไม่ได้เผาไปมากนะครับแค่เป็นการทดสอบระบบนะว่าสามารถที่จะรองรับธุรกรรมได้ไหมประมาณสัก 240,000 Luna Classic นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของตัวกราฟเนาะและในส่วนของกระเป๋านะครับก็จะเป็นดังนี้นะครับที่เพื่อนๆสามารถเห็นได้นะครับ มันก็ไม่ใช่แค่เฉพาะการเผาของกระเป๋า TFL เท่านั้นนะครับเพราะยังมีอีกอันหนึ่งนะที่เราเนี่ยจะได้ยินบ่อยๆก็คือกระเป๋าเงินบนสะพานหรือ Shuttle Bridge นะครับเหลือเวลาอีก 22 วันนะครับก่อนที่จะส่งไปเผาตัว Luna Classic แล้วตัว Ustc เนี่ยออกมาเผานะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ไปแกะ wrap หรือว่าไปแกะห่อออกมานะครับที่เหลืออยู่ในกระดานเนี้ยที่เพื่อนๆสามารถเห็นได้นะครับตามกระเป๋านี้เลยครับมันก็จะถูกทำการเผาออกไปเนาะตอนนี้ก็มีคนอ้างสิทธิ์ไปแล้วครับแต่ว่ายังไม่หมดนะครับเหลือแค่ 22 วันเท่านั้นนะครับนอกนั้นก็คือจะไม่มาอ้างสิทธิ์ที่หลังแล้วนะอ้างสิทธิ์ที่หลังนี่คือจบเลยนะครับไม่ได้นะครับเพราะเขาประกาศหรือว่าเป็นประกาศเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็ประกาศผ่านทวิตเตอร์หลักหรือว่าช่องทางหลักเพื่อเป็นลายลักษณ์อักษรทุกอย่างชัดเจนนะอันนี้สำหรับใครที่มีนะครับและอยากไปแกะออกมาก็รีบๆไปแกะออกมาแล้วก็โอนมาเป็น Luna Classic ซะนะเพราะว่าถ้าเกิดว่า TFL จบไปเนี่ยเราก็น่าจะได้เห็นนะครับความอึกอักเนี่ยมันน้อยลงนะครับแล้วก็จะมีการพัฒนาอะไรที่มันสามารถที่จะก้าวข้ามได้มากขึ้นเนื่องจากว่าตอนนี้เชื่อเลยครับว่าหลายคนรวมถึงนักลงทุนรวมถึง developer หรือว่าคนที่คอยที่จะเข้ามาสู่ Luna Classic เนี่ยเขาอาจจะยังรอทำให้คดีมันจบเนาะไม่อยากที่จะมาพัวพันไม่อยากที่จะต้องมารับรู้หรือว่าเราไปชอบอะไรทำมันจบไปแล้วเนี่ยก็น่าที่จะเป็นการปลดล็อกอีกสัญญาณหนึ่งครับทำให้ในส่วนของตัว Luna Classic เนี่ยสามารถที่จะขยับขึ้นไปได้เนาะเนื่องจากว่ามันมีการส่งเสริมมาจากตัว FTX ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับผู้พิพากษาเขาก็ได้อนุมัตินะแผนการล้มละลายของ FTX แล้วเนาะแล้วก็ชำระเงินคืนแก่ลูกค้านะครับที่ถือสกุลเงินดิจิตอลทั้งหมดนะเป็นเงินสดนะพร้อมดอกเบี้ยอย่างครบถ้วนเนาะก่อนหน้านี้นะครับเรากังวลว่าอาจที่จะไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าลูกค้านี่บ่นนะครับว่าเขาไปแอบสอดไส้ใส่เอกสารเข้าไปในส่วนของตัวสุดท้ายแต่สุดท้ายครับศาลเขาก็ไม่ได้ใจร้ายเนาะเขาก็แบบตัดสินตรงไปตรงมาคือคุณเนี่ยต้องจ่ายดอกให้เขาด้วยนะเขาสูญเสียเงินไปเขาสูญเสียเวลาไปไม่ใช่ว่าแบบจะคืนเฉพาะตอนนู้นนะครับคุณล้มละลายตอนไหนคืนตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือสามารถได้คืนมาเนาะ ก็น่าจะเป็นที่พอใจสำหรับนักลงทุนหลายๆคนนะและโดยรวมแล้วนะครับนี่คือรายการทั้งหมดนะครับโดยรวมแล้วที่จะต้องแบบจ่ายคืนเนี่ยเน็ตแบบสุดๆนะครับดูในส่วนของตัวตอนท้ายเนาะก็คือ 16,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนาะแล้วก็จะมีรายการต่างๆเนาะและหนึ่งในนั้นเองครับอย่าลืมนะครับว่า FTX เนี่ยก็มีความพัวพันกับ Luna Classic อยู่นะกับ Jump Crypto กับ Three Arrows Capital นะครับถ้าเกิดจะคืนมานั่นแหละครับตัว Luna Classic ก็จะได้รับอานิสงส์ตรงนี้ไปด้วยนะ แล้วที่สำคัญนะครับเม็ดเงินขนาดนี้ไหลเข้าสู่โลกคริปโต คนเหล่านี้เขาหน้าที่จะนะครับนำเม็ดเงินที่เขาเคยลงทุนเนี่ยมาลงทุนต่อ นั่นหมายความว่าครับเม็ดเงินเนี่ยใหญ่พอๆกับ ETF ของ BlackRock ใหญ่พอกับ ETF ของอเมริกาเลยนะ ถ้ามันไหลเข้ามานะครับคือหมดนะสมมติว่าหมดนะครับก็น่าที่จะทำให้ Bitcoin ตอนนั้นถูกไหมของ ETF ถูกไหมครับจากประมาณสัก 20,000เนาะไป 70,000 ได้ถูกไหมอันนี้จาก 63,000 65,000เนี่ย จะไปถึง 80,000 ถึงแสนได้หรือเปล่า เราก็ต้องมาลุ้นเอาใจช่วยตรงนี้กันนะ แต่ก็ไม่รู้ครับว่าเขาจะกลับมาหมดไหมบางคนอาจจะกลับมาในโลกของคริปโต บางคนอาจจะไม่กลับมาแบบนี้ก็เป็นได้นะ แต่ว่าคาดการณ์ว่าน่าจะกลับมาเนาะแต่หลังจากที่จ่ายไปแล้วนะครับอาจที่จะได้ต่างคนเนี่ยอาจที่จะไม่เหมือนกันเนาะเนื่องจากว่าเงินที่มันอยู่หรือว่าจำนวนเหรียญหรือว่าประเภทของสินทรัพย์เนี่ยอาจที่จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าศาลเขาก็มีสั่งเนาะว่า FTX เนี่ยจะต้องจ่ายให้กับลูกค้านะครับอย่างน้อย 118% นะของมูลค่าที่อยู่ในบัญชีณเดือนพฤศจิกายน 2022 ที่บริษัทได้ยื่นฟ้องล้มละลายเนาะก็คือวันนั้นเองครับก็คือเป็นการที่เขาตัด final เนาะที่เขาได้แบบยื่นเอกสารวันนั้นก็นับวันนั้นนะครับ แต่ว่าเราวันที่จะเริ่มต้นเนี่ยในการแผนการจ่ายเนี่ยยังไม่ทราบเป็นที่แน่ชัดเนาะก็คือว่าโอเคครับจ่ายมา 100%แบบนี้ถือว่าดีเนาะและยังได้กำไรเพิ่มอีกประมาณสัก 18%เมื่อเทียบกันแล้วนะ เหมือนที่เราซื้อหุ้นที่เราเล่นหุ้นถูกไหมครับอย่างเช่นตัว ETF อย่างเงี้ยเราซื้อกองทุนเนาะดอกเบี้ยเนี่ยแบบอย่างแบบ soft ๆแบบไม่เสี่ยงมากก็ 8%ต่อปีถูกไหมบางตัวแบบเสี่ยงขึ้นมาหน่อยก็ 15%ต่อปีอะแต่นี่ครับปี 2022 23 24เนี่ยผ่านมา 2 ปีเนาะได้กำไรเพิ่มมา 18%เนี่ยก็พอๆกับที่เราซื้อกองทุน ETF ในส่วนของตัวตลาดหุ้นปกติเลยนะก็ถือว่าดีนะครับดีแล้วนะที่ได้มาขนาดนี้นะครับดีกว่าแบบหายไปเลยนะครับแล้วหลังจากนี้นะครับ FTX เนี่ยเขาจะมีการก่อตั้งหรือว่ากลับมาหรือเปล่าเนื่องจากว่านะครับนักลงทุนแล้วก็นะผู้ลงทุนที่แบบสูญเสียเงินไปกับ FTX เนี่ยเขายินดีที่ให้ FTX กลับมา เนื่องจากว่านะครับเขาจ่ายเงินแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยถูกไหมแล้วก็ได้ดอกเบี้ยด้วย และที่สำคัญครับมีการลงคะแนนการโหวตว่าจะให้กลับมาและเขาก็อยากกลับมาด้วย ถ้าเกิดว่าเขากลับมาได้โอเคครับ CEO อาจจะต้องเปลี่ยนคนใหม่หรือเปล่า อาจจะเป็นคนอื่นหรือเปล่า ถ้าเกิดกลับมาได้เราต้องนะครับดูเหรียญ FTX ดีๆนะครับเนื่องจากว่าอาจจะเป็น Solana ตัวต่อไปก็ได้ ก่อนหน้านี้ที่ Solana ลงไปถูกไหม แล้วสามารถขยับขึ้นมาได้ถูกไหมครับ FTX ตอนนี้ยังไม่ได้ขยับขึ้นไปเหนื่อยเลย แต่ก็กำลังขยับขึ้นมาประมาณสัก 50% ถูกไหมครับก่อนหน้านี้ตอนนี้ประมาณสัก 20%แต่ถ้าเกิดว่าสามารถกลับขึ้นไปแรงๆได้เหมือนกับตัว Solana ที่ผ่านมาที่แบบเกิดเหตุการณ์วิกฤตการณ์เนาะถ้า FTX กลับมาได้ ราคาก็น่าที่จะไปแรงนะครับ และเราก็จะได้เห็นเหรียญอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้กลับมานั่นก็คือเจ้าตัวลูน่านะครับที่จะมาพร้อมกับ FTX หรือเปล่า เราก็ต้องมารอลุ้นตรงนี้กันเอานะ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของตัว BlackRock กันบ้างนะครับ ผู้จัดการทรัพย์สิน 10 ล้านล้านดอลลาร์เนาะเขาเปิดเผยว่าสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยกำลังถูกนำมาใช้งานเร็วกว่าอินเทอร์เน็ตแล้วก็โทรศัพท์มือถือ เพื่อนๆสามารถดูได้ตามกราฟเลยถูกไหมครับ ที่เขาเคยมีการเทียบในส่วนของตัวคริปโต Bitcoin กับอินเทอร์เน็ตนะกับโทรศัพท์มือถือ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับโทรศัพท์มือถืออินเทอร์เน็ตที่ใครบอกว่าไม่จำเป็นมันไม่มาถูกไหมก็ คือแบบมันเรียบมาหลังจากนั้นเจอวิกฤตแล้วก็ล้มลงไป หลังจากนั้นครับทุกวันนี้กราฟของอินเทอร์เน็ตกราฟของมือถือมันกระชากขึ้นมาแบบสูงสุดแบบสูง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 มาเรื่อยๆ แล้วก็หุ้นของอินเทอร์เน็ตเนี่ยคือแบบเติบโตมากคือตอนนั้นถ้าเกิดว่าใครซื้อนี่คือคุณกลายเป็นมหาเศรษฐีเป็น millionaire ลงไปเลยนะ เป็นเจ้าของค่ายมือถือเป็นคือแบบเป็นทุกๆอย่างนะ ที่คุณสามารถเป็นได้เนื่องจากว่าตอนนั้นยังไม่มีใครเห็นคุณค่าของมันเนาะซึ่งนะครับตอนนั้นคิดว่าอินเทอร์เน็ตเร็วแล้วนะ ตอนนี้คริปโต Bitcoin นี้เร็วกว่านะครับ แล้วก็เขาบอกว่ามีศักยภาพที่มากกว่าด้วยนะ เนื่องจากว่ามันผสมผสานทุกอย่าง แล้วก็ตอบโจทย์ในส่วนของการใช้สกุลเงิน ข้ามพรมแดน การแลกเปลี่ยน หรือว่าการทำประโยชน์ต่างๆ ใครอาจจะไปทำเล่นเกม ใครจะทำในส่วนของตัวระบบนิเวศ ของบริษัทตัวเองพวกนี้คือแบบกระจายออกไปได้หลายสาขา DeFi ธนาคารได้แบบเยอะมากๆนะ และในอนาคตถ้าเกิดว่า Bitcoin หรือคริปโตเนี่ยมันเข้าถึงทุกคนได้นะครับ แล้วทุกคนสามารถเอ่ยถึงคำว่าคริปโตคำว่า Bitcoin แล้วเข้าใจได้เหมือนกับอินเทอร์เน็ตที่เราเอ่ยถึงว่ารู้จักอินเทอร์เน็ตเปล่ามันคืออะไร เหมือนกับว่ารู้จักคริปโตเปล่ามันคืออะไรถามใครใครก็รู้แบบนี้ ตอนนั้นมูลค่าของ Bitcoin มูลค่าของคริปโตจะไปอยู่ที่เท่าไหร่ เหมือนกับตอนนี้ครับอินเทอร์เน็ตมูลค่าของมันคือแบบโอ้โหหลายล้านล้านดอลลาร์มากๆถูกไหมตอนนั้นถ้าเกิดว่าเราเข้ามาเนี่ยอาจที่จะสายเกินไปแล้วก็ได้สำหรับใครที่กำลังเล็งคริปโตหรือว่ากำลังดูอยู่ในตอนนี้นะครับก็อย่าเพิ่งไปรีบนะ ดูให้ดีนะครับตัดสินใจให้ดีด้วยพื้นฐานการลงทุนของตัวเองเนาะอย่าเพิ่งไปเชื่อใครนะครับอย่าไปเชื่อ BlackRock อย่าไปเชื่อผมเชื่อตัวเองนะครับแล้วก็ศึกษาด้วยตัวเองก่อนที่จะลงทุนอะไรนะครับ แต่ก็หวังว่านะครับอยากให้ในส่วนของตัว Bitcoin หรือว่าคริปโตเนี่ยมาแรงๆแล้วก็มาเร็วๆเนาะอยากที่จะให้มันไปมากกว่าอินเทอร์เน็ตเลยนะเชื่อเลยครับว่าหลายคนเนี่ยก็คงที่จะเกษียณแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตกันนะครับ ทีนี้เราก็มาดูอีกดาวรุ่งดาวรุ่งหนึ่งนะครับที่บอกว่าควรจับตาเลยในตลาดกระทิงรอบนี้นะเนื่องจากว่าตอนนี้ XRP เนาะคึกคักปริมาณการซื้อขายพุ่งกระฉูดกว่า 66%เนาะทะลุ 2,000 ล้านดอลลาร์เกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้ถูกไหมที่มีการยื่นอุทธรณ์ของตัว SEC เนาะก็ทำให้มันร่วงลงมากว่า 15%เลยนะแต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนว่ากำลังขยับขึ้นไป เนื่องจากว่าอะไรนะครับเนื่องจากว่าเนี่ยเขามีการยื่นจดหมายนะครับว่านะครับกลต.
ดึงเวลาแล้วก็สร้างความปั่นป่วนนะครับก็ได้มีคนแบบยื่นไปฟ้องศาลอะไรอย่างเงี้ยนะตรงนั้นก็ปล่อยไปนะครับแต่ว่ามันก็มีผลกระทบต่อราคาอยู่แล้วถูกไหมครับคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะดองหรือเปล่ามันจะยืดเยื้อไปอีกหรือเปล่าก็เลยทำให้ราคาร่วงแต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนว่าจะกลับขึ้นมาแล้วนะเพราะว่านะครับ Glassnode เนี่ยเขาออกมาระบุว่า volume การซื้อการขายของตัว XRP เนี่ยก็พุ่งขึ้นกว่า 66% ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนาะทำให้ปริมาณการซื้อขายทั้งหมดของ XRP เนี่ยแตะ 1,000 ล้านดอลลาร์นะเป็นโทเค็นที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่ 12 จากปริมาณการซื้อขายในขณะนี้นะครับว่าก็ถือได้ครับว่าเยี่ยมเลยนะซึ่งนะครับเขาก็บอกว่าแนวโน้มการที่เพิ่มขึ้นของ XRP เนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดจาก XRP อย่างเดียวนะมันอาจเกิดจากนะครับปริมาณการซื้อการขายตัวคริปโตในโลกนี้ด้วยที่มันแบบกระตุ้นขึ้นมาในส่วนของตัวสัปดาห์นี้นะเราก็ได้เห็นในส่วนของตัว Bitcoin เหรียญต่างๆเนาะที่มันกระตุ้นขึ้นมาอันนี้การที่ XRP บวกขึ้นมาตรงนี้ก็อาจที่จะมีผลจากตรงนี้ด้วยนะครับแต่ก็ถือเลยครับว่าตอนนี้อยู่ประมาณสัก 16 บาทถึง 18 บาทนะสำหรับ XRP นะเราจะได้เห็นนะครับประมาณสัก 48 ดอลลาร์หรือประมาณสักพันกว่าๆเนี่ยได้หรือเปล่าสำหรับเจ้า XRP ถึงตอนนั้นนะครับตามที่นักวิเคราะห์เขาบอกใครอยากเป็นเศรษฐีมี XRP 3,111 ก็เป็น XRP 5% ของกระเป๋าแรก XRP ได้แล้วนะครับใครจะเป็นวาฬ XRP 5 กระเป๋าแรกก็ต้องมีประมาณนั้นนะหรือว่าใครอยากจะเป็น top 10 หรือว่า top 100 หรือว่า top 5 เนี่ยก็สามารถจัดได้ตามความประสงค์เลยนะสำหรับใครที่ชื่นชอบ XRP เนาะอันนี้ผมก็ไม่ได้ชักชวนให้ลงทุน XRP นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเลยแต่ก็ต้องศึกษาและลงทุนบนพื้นฐานของความรู้แล้วก็ความเข้าใจของตัวเองที่ตัวเองสามารถสูญเสียได้นะครับเพราะว่าคุณอาจสูญเสียเงินทุนทั้งจำนวนนะครับเพราะว่า XRP อาจที่จะไม่ได้ไปแบบที่นักลงทุนหรือว่านักวิเคราะห์เขาคาดหวังก็ได้นะ ก็อย่างที่ผมกล่าวไปครับเพราะว่าตอนนี้ SEC เนี่ยกำลังเจอศึกใหญ่เลยนะครับเพราะว่าโดนจับตามองหนักๆเลยนะจากที่เขาแบบเหมือนยืดเหมือนอุทธรณ์อย่างเงี้ยเนาะก็เลยทำให้คดีของ XRP เนี่ยมันแบบไม่จบไม่สิ้นสักทีเนาะเพราะว่าตอนนี้ SEC เนี่ยกำลังอยู่ภายใต้แรงกดดันแล้วก็การตรวจสอบอย่างเข้มงวดนะครับจากฝั่งอเมริกาเนาะหลังจากที่ได้มีการยื่นอุทธรณ์เนาะโดยนะครับนักวิเคราะห์ของคริปโตเนี่ยเขากำลังจับตาดูนี้ว่าเฮ้ย XRP มันควรที่จะไปได้แล้วเนาะแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็มีข่าวพวกนี้มาแบบว่าเฮ้ยตกลงกลตจะเอายังไงจะจบหรือจะไม่จบเนี่ยบอกว่าเงินแค่นั้นพอแล้วแต่ตอนนี้ยื่นอุทธรณ์เพื่อที่จะขอเงินค่าปรับเพิ่มเนี่ยเหมือนกับแบบเรียกค่าไถ่อย่างเงี้ยเนาะถ้าเกิดว่าฉันไม่ได้ตามที่ฉันต้องการนะฉันก็จะไม่ให้มันจบง่ายๆหรอกฉันก็จะยื่นอุทธรณ์นี้แหละเธอก็ดองไปอะไรแบบนั้นหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะแต่ก็นั่นแหละครับถ้าเกิดมันดองนานๆเนี่ยหลายๆคนก็อาจที่จะท้อใจได้เนาะอันนี้ก็คือความเสี่ยงของตัว XRP ที่มันยังไม่มีความชัดเจนเนาะถ้ามันชัดเจนเมื่อไหร่ตอนนั้นก็ไม่ใช่โอกาสแล้วนะอาจที่จะราคาจะไปเลยเนาะและถ้าเกิดว่า XRP ชนะขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นการชนะของโลกคริปโตแล้วทุกๆอย่างเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับเราอาจจะได้เห็นการก้าวกระโดดของคริปโตแล้วก็เหรียญในหลายเหรียญนี้อาจจะพุ่งแรงก็ได้นะครับเพราะว่า XRP เนี่ยถือได้ว่าเป็นมหากาพย์แล้วก็เป็นในส่วนของตัวคำตัดสินที่จะชี้ชะตาว่าโลกคริปโตเนี่ยควรเป็นยังไงเลยนะ แต่ก็ไม่ใช่ XRP เท่านั้นนะครับที่ควรจับตาเพราะว่าตอนนี้ข้อมูลใหม่เขาเผยเลยครับว่านักลงทุนที่เต็มใจขาย Bitcoin เนี่ยมันมีจำนวนลดลงนะครับซึ่งอันนี้หมายถึงอะไรก่อนหน้านี้ครับเราจะได้เห็นว่ามีคนเนี่ยออกไปเนาะแล้วก็ตัวเล็กตัวน้อยที่มี Bitcoin ประมาณสักไม่ถึง Bitcoin บางคนก็1 Bitcoin หรือประมาณ50 10 Bitcoin 5 Bitcoin อะไรเงี้ยก็ได้ออกไปจากตลาดเนาะหลังจากนั้นก็มีวาฬซื้อเข้ามาไม้แรกครับ 50,000 Bitcoin หลังจากนั้นครับเมาก็ออกไปอีกวาฬก็ซื้อเข้ามาอีก 2,500 Bitcoin นะครับแต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนว่าน่าที่จะมีคนขายน้อยลงแล้วนะครับเนื่องจากว่าข้อมูลเขาเปิดเผยออกมาว่าในตอนนี้ลงทุนเนี่ยหรือว่าผู้ที่ถือเนี่ย Bitcoin ไม่อยากที่จะขาย Bitcoin นะคือกับปริมาณการขายเนี่ยมันลดลงนะเพราะว่าตอนนี้มีผู้ถือ ประมาณสัก 10% เท่านั้นเองนะครับที่ยอมขายเนาะเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเราเทียบนะครับตัวเลขเมื่อประมาณสัก 26% เมื่อประมาณสักกลางปี 2021 นะตอนนั้นนะแล้วก็ปี 2013 ที่ประมาณสัก 64% ตอนนั้นคือมันจะเยอะนะแต่ตอนนี้คือเหมือนคนรู้สึกว่าเฮ้ย Bitcoin มันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้หรือเปล่าก็เลยยังจะเก็บอยู่นะอันนี้ก็อาจจะเป็นคนที่แบบทยอยเก็บมาเรื่อยๆหรือบางคนก็แบบอดทนถือรอวันที่มันมูลจริงๆนะครับถึงจะเริ่มขายหรือว่า จบวัฏจักรกระทิงรอบนี้อาจที่จะขายออกแล้วก็รอไปเก็บในส่วนของตัววัฏจักรหมีแล้วค่อยมาขายต่ออีกวัฏจักรกระทิงและในส่วนของตัว Flow Spot Bitcoin ETF นะครับ BlackRock ซื้อเข้ามาที่97ล้านนะครับโดยรวมแล้ววันที่7เนี่ยมีเงินไหลเข้ามาที่235ล้านก็ถือคำว่าหลักร้อยล้านเนี่ยมันบวกอยู่แล้วถูกไหมแต่นั่นมันก็เป็นแค่การบวกหลอกเท่านั้นแหละครับเพราะว่าเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้เขาขายออกไปเนาะตั้งแต่วันที่1ถูกไหม242ล้านถูกไหมครับ64ล้านแล้วก็54ล้านตอนนี้ซื้อเข้ามา200ล้านเนี่ยก็ถือเลยครับว่าขายออกกับซื้อเข้าหักลบกลบหนี้กันเนี่ยมันก็ยังน้อยอยู่เนาะถูกไหมเพราะว่าในส่วนของตัว เจ้าอื่นเนี่ยเขาขายออกไปถึงแม้ BlackRock จะซื้อเข้ามาแต่โดยรวมแล้วนะครับหักลบกลบหนี้ยังติดลบอยู่นะก็ยังไม่ได้แบบมูลอะไรนะก็ถึงแม้ว่าตอนนี้ตัวเลขมันจะดูดีนะครับแต่ว่าย้อนหลังกลับไปเนี่ยคือขายออกไปหนักมากก็เป็นอะไรที่ทำให้ Bitcoin มันยังที่จะอาจจะยังไม่ถึง 70,000 อย่างที่เราคาดหวังก็เป็นได้เนาะแต่ถ้าเกิดว่ามันซื้อต่อเนื่องต่อเนื่องมาเรื่อยๆเหมือนกับช่วงที่ Bitcoin เนี่ยมันเข้า ETF ใหม่ๆอันนั้นนะครับอาจจะเห็นแนวโน้มที่ดีเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็น kick start ละกันของตัวเดือน October เนาะถือว่าในสัปดาห์แรกเนาะทำได้ดีนะที่มีเม็ดเงินไหลเข้ามาแบบว่าไม่ได้แดงทั้งสัปดาห์เนาะตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่7ก็ถือนะครับว่าเยี่ยมนะแต่ Ethereum นี่ก็ยังไม่ได้มีเม็ดเงินอะไรไหลเข้ามาเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ